แบบนี้ก็หลอมหลอมสิครับ ตายครับไม่ต้องห่วงนะครับผมอยู่สวยขนาดนี้
お前はもう死んでいる。何？
เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะมีใครอยากเต้นบีบอยกับผมไหมครับ โยกย้ายโยกย้าย สวัสดีวัยรุ่นดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม RoV กับซานิสนะครับที่ปรับมาใหม่นะฮะ เมื่อจะมีลูกค้าหนึ่งท่านได้แก่ทรอน ไหนมาลองโดนซานิสปรับใหม่หน่อยสิ แตกหนึ่งผมจังหวะนี้ นะครับนี่แพทใหม่ล่าสัตว์นะครับที่ล่าสัตว์นี่ก็คือหลายวันแล้วล่ะนะครับได้ปรับซานิสให้โหดขึ้นอีกหลายกองเลยนะครับโดยเฉพาะ skill 2 กับ ulti นะครับ skill 2เนี่ย แม้แต่ว่าเราอัพไปแค่เวลเดียวเนี่ยจะทำให้เราตีเร็ว 200% นะครับแบบนี้ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเป้งปุ๊บปั๊บปุ๊บเป้งนะฮะ ตีเร็ว 200% ตั้งแต่เวล1หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องอัพ skill 2เยอะก็ได้นะครับอัพ1นำก็ได้นะฮะ นอกไปกว่านั้นครับ ulti นะครับ ยังลดไอ้นี่ด้วยครับเขาเรียกว่าอะไรนะ การชะงักหลังกด ulti ครับทำให้เราสามารถฟาด ulti ปุ๊บแล้วกด skill 2แล้วตีต่อได้เลยแบบ combo ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยกว่าซานิสจะ ulti กว่าจะกด skill 2 buff ความเร็วกว่าศัตรูวิ่งไปนู่นเลยฮะใช้หน้าแล้วครับ ทำให้ patch นี้นะครับซานิสนะครับเล่นได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ผมก็ว่ามันเล่นสนุกขึ้นนะครับแต่ไม่ได้แบบเข้าขั้นโกงมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแอบจะแรงมากๆถ้าเกิดว่าเราซุ่มพุ่มดีๆนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยโดนซานิสซุ่มพุ่มก็ตายอยู่แล้วนะครับแต่ patch นี้ตายเร็วกว่านั้นอีกครับผมตายเร็วเข้าไปอีกนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเน็ตฉันอ๋อ
A few moments later.
รอดไหมเรา เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงกันนี่ฉันยังไม่ตายโอ้ my god น่าจะเป็นเพราะหลวงปู่เข็มที่ฉันอมไว้ตอนเล่นเกมอย่างแน่แท้ <laughs> ฟาร์มต่อครับจังหวะนี้นี่การที่เราสามารถกด skill 2แล้วแบบตีเร็ว 200% ตั้งแต่เวล1เนี่ยมันทำให้เราฟาร์มไวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ skill 2เนี่ยมีการดูดเลือดด้วยนะ มันให้ดูดเลือดเราด้วยนะครับสามารถแล้วแบบเราไปบาดเจ็บจากการ fight มาเราสามารถกด skill 2แล้วก็ตี creep เด้งเลือดได้นะฮะจังหวะนี้ข้างบน4ตัวอย่างนั้นเหรอเราจะฟาดใครดีเลยจังหวะนี้ฟาดใครดีมันใช้โจ๊กเกอร์ขอฟาดหน่อยเรียบร้อยแตกไปหนึ่งโอ้แอนเน็ต ulti อย่างนั้นเหรออ้าวดึงสวยแบบนี้ก็ดึงสวยตัวนี้อึดเกินไปอ่ะฉันหนีดีกว่านะครับเดี๋ยวโดนป้อมยิงเอ้ยโหทอนมาครับจังหวะนี้นวลเนี่ยมารุมมาตุ้มครับลิงถอยขวามา ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ นะดักตรงนี้เอ้ยเอ้าสวัสดีจ้าเรียบร้อยนี่ครับกด ultimate แล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอฟาดก่อนขอฟาดก่อน นี่แน่เรียบร้อยครับผมเนี่ยโอ๊ย ว่าจะเบรก buff แดงซะหน่อย โจ๊กเกอร์นายมาอย่างนั้นเหรอ นี่ฮะ ท่าทาง ulti ของเรานะครับกด ulti ปุ๊บ skill 2ต่อได้ทันทีเลยครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยกด ulti แล้วต้องรอเวลาแบบเวลามันหน่วงนะครับมัน delay มันอะไรก็ไม่รู้นะครับรอนานมากนะฮะกว่าจะกดได้อีกรอบนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกด ulti ปุ๊บแล้วกด skill 2ต่อได้แล้วฟาดเลยนะครับผม คือ combo มันมากครับจังหวะนี้เฮ้ยนี่ครับถอน มันมาแล้ว ulti skill 2ปับปับปับไปไหนจ้า หนีเลยค่ะเรียบร้อยบัตรแมส <laughs> นี่ครับคือ patch ก่อนเนี่ย โดนซานิต นะครับซุ่มพุ่มก็ตายไวอยู่แล้ว patch นี้ตายไวกว่าเดิมอีกครับผมนะฮะ <laughs> โอเค ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มไหมฮะ เอ้ยอย่านะเฟ้ย ฉันอยากลองวีล่าจังเลย นี่ครับ แล้วก็ trick ของซานิตนะครับมีเฮ้ยอ้าวดึงโดนจังหวะนี้เรียบร้อย อันเน็ต เธอนี่ ulti สวยหลายรอบเลยนะ ฉันละชอบเธอจริงๆนะฮะ มันมี trick การใช้ skill หนึ่งของซานิตอยู่นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า skill หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ล้าง CC ได้นะครับซึ่งเกมนี้ฝั่งตรงข้าม CC เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมีนาหรือวีล่านะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องชั่งใจนิดนึงนะว่า skill หนึ่งอ่ะเราจะใช้วิ่งเข้าไปหรือเราจะใช้ล้าง CC นะครับนี่ ดึงผมสิจ้าฉันมี skill หนึ่ง <laughs> นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บ skill หนึ่งไว้ล้าง CC ของมีน่านะครับยังไงเราก็แบบรอดนะฮะ ยังไงเราก็แบบไม่ตายด้วยการดึงของมีน่านะครับ แต่ว่าบางทีเราแบบเราก็ต้องใช้ skill หนึ่งเพื่อวิ่งเข้าไปนะครับแต่ถ้าเราใช้ skill หนึ่งเพื่อวิ่งเข้าไปเนี่ยเราจะไม่มีการล้าง CC นะครับนี่ต้องเลือกเอานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซานิตจะเก่งมากๆแบบ combo ครบเซตเนี่ยเมื่อเราซุ่มพุ่มครับผมเพราะงั้นเล่นซานิตเนี่ยพยายามแบบหาพุ่ม ซุ่มเยอะๆนะครับจังหวะนี้อุ๊ยเมื่อกี้เราใช้ skill 2ใส่ลมครับถ้าเกิดว่า skill 2ใส่ลมเราจะเอ้ยเดี๋ยวไม่มี skill 1ล้างวีร่าอ้อโอ้โหแต่ละองค์เจ็บจัดจัดเจ็บจัดจัดดูดเลือดกับ buff ฟ้าได้ไหมจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวมีหน้ามาโอ้โหชิบหายแล้ว skill 1พลาดเอื้อ น้องๆหนูๆก็ดูกันเอาไว้นะครับว่าการกด skill หนึ่งผิดพลาด มันจะทำให้เกิดผลเสียอย่างไรบ้างนะจ๊ะจังหวะนี้ เราจะวิ่งไปฆ่าวีร่าโดยไม่ใช้ skill หนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช้ skill หนึ่งก็จะตามไม่ทัน จูบฉันไม่ทันละสินะครับหรือว่าวีร่าใช้จูบไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเมื่อสักครู่นะครับเรากด skill หนึ่งไปแล้วนะครับเราจะไม่มีล้างนะฮะ วีร่าจะสามารถจูบเราได้นะครับแล้วก็เดินหนีต่อไปนะครับสงสัยวีร่าจะจูบคนอื่นไปแล้วนะครับเฮ้ย ทำไมเธอถึงไม่จูบกับฉันเป็นคนแรกนะเธอไปจูบคนอื่นก่อนได้อย่างไรไม่ใช่นะครับจังหวะนี้อ้าวขอฟาดหน่อยโอ้โห <laughs> หายไปเลยครับจังหวะนี้ นะฮะโอ้โห อยากให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับการใช้ ulti ของผมนะครับมันจะรวดเร็วมากๆนะครับไม่เหมือน patch ก่อนที่เชื่องช้านะฮะ อ้าวดึงสวยแต่เราไม่มี ulti ครับจังหวะนี้ ulti มาแล้ว skill 2ฟาด skill 1มาเรียบร้อยวีร่าขอฟาดตูดหน่อยนะจ๊ะ double kill จังหวะนี้ นะครับ สนุกมากๆฮะซานิด patch นี้ผมว่านะ แต่ว่าถ้าซานิดจะโกงนะครับซานิดน่ะโกงได้กว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า GM เขาปรับ skill 2ให้เราไม่ต้อง dance นะครับคือกดปุ๊บเข้ามือปั๊บตี 200% แบบไม่ต้อง dance นะฮะ มันโกงกว่านี้ครับตอนนี้เนี่ยปรับมาก็แบบว่าเล่นสนุกขึ้นเยอะแล้วฮะแบบใช้ได้เลยนะฮะ สามารถผมว่าน่าจะเอาแก้ทางพวกคีร่าได้อยู่นะ คีร่าเนี่ยเราจะตีธรรมดาไม่เข้าใช่ไหมฮะแต่ว่าเราตี 200% ครับคุณผู้ชมพอเราตี 200% เนี่ยโล่ของคีร่าเนี่ยมันจะหมดไวมากครับฟึบๆหายฮะ แล้วเราสามารถเอา ulti เนี่ยเคาะหัวให้คีร่าเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันติด stun นะครับคีร่ามันแพ้ skill นะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าแบบใน rank สูงๆจะแบบใช้ได้ไหมนะครับใครไปลองแล้วก็แบบสามารถคอมเมนต์กันได้นะว่าจะแบบ แอบแก้ทางคีร่าได้หรือเปล่านะจังหวะนี้ต้องบวกแล้วครับผมดูดสวยขนาดนี้ดูดสวยขนาดนี้ skill 2ฟาดไปครับฟาดไปดิครับเรียบร้อย หร่อมหร่อมแปรหร่อมหร่อม วันนี้ผมให้นิกเล่นเป็นแกล็กนะครับเป็นโรมมิ่งนะฮะเพราะว่าผมแบบ แอบคิด combo มาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าซานิดมันแบบมันแรงขนาดนี้มันเร็วขนาดนี้ แล้วถ้าแก๊กดึงโดนมาล่ะจะเหลือไหมนะครับ คำตอบก็คือไม่เหลือนะครับคล้ายๆ combo แก๊กนาตาย่าแก๊กวีล่าเลยนะครับคือดึงโดนแล้วแบบ combo ชุดเดียวเนี่ย ยังไงก็ตายนะครับดึง carry มาดึง mage มานะครับแล้วซานิดทุบหัวแบะแตกหมดนะครับ นะครับยังไงก็คนดูก็ไปลองเล่นกันได้นะครับซานิดแกล็กนะฮะ จังหวะนี้ ดึงโดนมีแตกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนะครับ จังหวะนี้เอายังไงดีเข้าตรงนี้เพื่อจบป้อมกลางหรือจะเอาข้างบนเป็น3ทาง เอ้ยโอ้ยโอ้ยแอนเน็ตฝั่งตรงข้ามผมว่าเขาเล่นดีเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อะไรกันเนี่ยโอ้เพื่อนตายหมด อยากฟาดจังเลยเพื่อนตายหมดแต่อยากฟาดนะครับน้องๆโอ้โหเจ็บเจ็บ ฟาดไม่ได้ไอ้นิกมึงหนีได้วะ นิกมึงถอยมาเดี๋ยวนะ เอ้ย ulti เราจะมาว่ะทุกคนเฮ้ยนิกถ้ามึงลากมาตรงเนี้ยถ้ามึงลากมาพุ่มนี้กูเล่นได้นะเว้ย ถ้ามึงลากมาพุ่มนี้กูโอ้โหแม่งโดนจูบ ไม่ไหวแล้วว่ะต้องออกมาแล้วต้องออกมาแล้วไม่ทันได้ทำส้นทีนอะไรเลย ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้ เมื่อสักครู่เราโดน shutdown ไปอุ้ยอ้าวด้านขวาแบบนี้
お前はもう死んでいる。何？
สูงสูงแบบนี้ก็หรอมหรอมดิครับเรียบร้อยโอ้โห หายครับวิเดียวเท่านั้นวิเดียวเท่านั้นแอนเนตอย่างนั้นเหรอเจ้า ulti save ชีวิตทรอนไม่ทันหรอกนะเพราะฉันเนี่ยฟาดแบบ เสี้ยววินาทีครับคุณผู้ชม carry หายไปเลยฮะจังหวะนี้ นะครับสำหรับซานิต patch ใหม่นะครับปรับมาโหดมากครับ เล่นสนุกขึ้นเยอะมากหลายกองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่โกงก็ตามนะฮะ คือถ้าให้โกงเนี่ย GM อย่าลืมปรับ skill 2 อีกนิดนึงนะครับนะให้แบบติดมือเลย ต้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ซานิตคนนี้นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าเคยรีวิว skin นี้ไปหรือยังนะแต่ skin มันเท่มากเลย Damage 42.2% เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซานิตปรับใหม่นะครับผมมองว่า ulti เนี่ยมันเร็วขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผม ulti ปุ๊บ skill 2ปั๊บแล้วฟาดต่อได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราซุ่มพุ่มเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากๆนะฮะถ้าใช้ combo กับแกล็กเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะตายแทบทุกตัวนะครับแต่ว่าข้อเสียของซานิตนะครับก็คือการที่เราเนี่ย การที่เราจะวิ่งเข้าไปหาศัตรูเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากนะฮะเพราะงั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับการที่เราจะต้องหยิบมาเจอ carry 2ตัวในฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าอาจจะเหมาะกับการที่ฝั่งนู้นมีตัวที่แบบว่าต้องวิ่งเข้ามาทำ damage อย่างเช่นอาจจะเป็นคีร่าหรือว่าอาจจะเป็นด้วงนะครับถ้าเกิดว่าด้วงโดดเข้าเพื่อนเราแล้วเราฟาด ulti ใส่แล้วก็น่าจะตายเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ